แอ่ววิถีชุมชน ยลเสน่ห์เมืองเหนือ เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2566 ที่ผ่านมา นายสมศักดิ์ อินทชัย นายกสมาคมการท่องเที่ยวโดยชุมชนภาคเหนือ เผยกับผู้สื่อข่าวในวันแถลงข่าวที่ทำการสมาคมว่า การท่องเที่ยวโดยชุมชนภาคเหนือและเครือข่ายการท่องเที่ยวโดยชุมชนจังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับธนาคารออมสินภาค 8 เตรียมจัดงานมหกรรมท่องเที่ยวโดยชุมชนภาคเหนือตอนบน แอ่ววิถีชุมชนยลเสน่ห์เมืองเหนือ เพื่อพัฒนายกระดับการท่องเที่ยวในชุมชน ส่งเสริมการตลาดและประชาสัมพันธ์เชิงรุกให้กับแหล่งชุมชนภาคเหนือ อีกทั้งเป็นการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าและบริการสร้างรายได้ให้กับผู้ประกอบการในชุมชน สำหรับภายในงานมีการแสดงนิทรรศการของแต่ละชุมชนที่สื่อถึงอัตลักษณ์ เอกลักษณ์ของชุมชนวิถีคนเมืองล้านนา การแสดงและจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ชุมชน 25 ชุมชน กิจกรรมสาธิตการพัฒนาที่มาของผลิตภัณฑ์ โซนบริการและการบริการต่างๆ ในหมู่บ้าน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมส่งเสริมการขายสินค้านาทีทอง แพ็กเกจชุมชนท่องเที่ยว รวมทั้งการมอบตราสัญลักษณ์ท่องเที่ยวชุมชนไปกับออมสิน กิจกรรมแข่งขันศึกชิงเจ้าแห่งความเร็วนับธนบัตร และกิจกรรมความบันเทิงต่างๆ ทางสมาคมได้ฝากเชิญชวนประชาชนและนักท่องเที่ยว มาแอ่วเมืองเหนือให้ม่วนใจ๋ ร่วมงานมหกรรมแอ่ววิถีชุมชน ยลเสน่ห์เมืองเหนือ ในวันที่ 15 ตุลาคมศกนี้ ตั้งแต่เวลา 16.00 ถึง 22.00 น. ณ บริเวณข่วงประตูท่าแพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของเชียงใหม่ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆ และไม่พลาดการชมคลิปเหล่านี้ ช่วยกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ แล้วส่ายกระดิ่งให้ด้วย ขอบคุณครับ บริษัทชวิสาโซน ผู้ผลิตและจำหน่ายเครื่องทำโอโซนรายแรกของเมืองไทย ที่จดลิขสิทธิ์ไว้เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมา สร้างก๊าซโอโซนที่มีคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคได้รวดเร็ว ทำลายกลิ่นสารเคมีและก๊าซพิษที่ไม่พึงประสงค์ได้อย่างดีเยี่ยม
วนัสนันเชียงใหม่ จำหน่ายของที่ระลึกของฝากหลากหลายชนิด ตั้งอยู่สามแยกเชียงใหม่แม่โจ้วงแหวนรอบแรก โทร 053-240-829 หมู่บ้านใจแก้วเอราวัณ บ้านแห่งคุณภาพ บริหารงานโดยป้าแดงหรือคุณจันฉายใจสัน ราคาไม่แพง มีมากกว่า 30 โครงการให้ โรงแรมเชียงใหม่ไนท์บาซ่าบลูติก ตั้งอยู่ใจกลางเมือง ที่พักสะอาดปลอดภัยไปมาสะดวก ข้าวขาวหอมมะลิ ตำบลหนองแหย่ง หุงขึ้นหม้อ หอม ขาวและนุ่ม ติดต่อท่านกำนันสุนทรชัยศรีอ้าย
ดีโก้ ผงและน้ำยากำจัดปลวก ปลอดภัยกับผู้ใช้ อันตรายสำหรับปลวก เพราะผลิตจากพืชพันธุ์และแร่ธาตุธรรมชาติ